สวัสดีครับพบกับช่อง WhisperParwa พื้นที่ของเสียงเล่าเรื่อง ทั้งเรื่องราวที่คุณคุ้นเคย และเรื่องที่คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ขอเชิญทุกคนไปรับฟังและค้นหามุมมองใหม่ๆไปพร้อมกันครับ เสียงพิมพ์คีย์บอร์ดท่ามกลางความเงียบ มีเสียงฝนกระทบหน้าต่างเบาๆ พิมพ์กราฟิกดีไซเนอร์สาววัย ยี่สิบหก ปี นั่งอยู่ในคอนโดเพียงลำพัง แสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ฉาบลงบนใบหน้าที่อิดโรยของเธอ สามเดือนแล้วที่เธอเสียแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับ ในสามเดือนมานี้ บ้านทั้งบ้านเงียบเกินไป เฮ้ย พิมพ์ถอนหายใจยาวออกมาท่ามกลางความเงียบ แสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ฉาบลงบนใบหน้าที่อิดโรยของเธอ สามเดือนแล้วที่เธอเสียแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับ และสามเดือนมานี้คอนโดที่เคยอบอุ่นมันกลับเงียบเหงาจนน่าใจหาย พิมพ์รัวนิ้ว กดคลิกเมาส์เพื่อไล่ลบไฟล์งานเก่าๆ จนไปสะดุดกับอีเมลฉบับหนึ่งที่ถูกส่งมาตอนเที่ยงคืนเป๊ะ หัวข้ออีเมลเขียนว่า เมมโมเรีย เพราะความคิดถึงไม่ต้องรอถึงชาติหน้า เธอขมวดคิ้วด้วยความสงสัยพลางนึกในใจว่าใครจะมาส่งโฆษณาอะไรตอนนี้ แต่ความเหงาที่เกาะกินใจทำให้เธอเผลอกดลิงก์ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนั้นลงไปมือถือ เสียงสัญญาณติดดังขึ้นแจ้งเตือนว่าติดตั้งสำเร็จ หน้าจอมือถือกลายเป็นสีดำสนิท ก่อนจะมีตัวอักษรสีขาวนวลค่อยๆผุดขึ้นมาว่า กรุณาสแกนใบหน้าและอนุญาตการเข้าถึงข้อมูลเสียง เพื่อคืนความทรงจำที่คุณถวิลหา พิมพ์ทำตามอย่างเลื่อนลอย กล้องหน้าสแกนดวงตาที่บวมช้ำของเธอเพียงครู่เดียว หน้าจอแชทก็เด้งขึ้นมาพร้อมเสียงแจ้งเตือนข้อความดึงหนึ่งครั้ง ข้อความแรกถูกส่งมาจากชื่อบัญชีที่ทำให้พิมพ์มือสั่น บัญชีนั้นชื่อว่าแม่ พิมพ์ทำไมวันนี้กลับดึกจังลูก งานเยอะเหรอ พิมพ์ตัวแข็งทื่อประโยคนี้ สำเนียงการพิมพ์แบบนี้ มันคือสิ่งที่แม่ชอบถามเธอทุกคืน ตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ เธอพยายามปลอบใจตัวเองว่า มันคือ ไอ ไอ มันคงดึงข้อมูลมาจากแชทเก่าๆ ที่เราเคยคุยกับแม่นั่นแหละ เธอกดพิมพ์ตอบ ไปด้วยนิ้วที่สั่นเทาว่า เออค่ะแม่ พิมพ์เพิ่งเคลียร์งานเสร็จ แอปตอบกลับมาแทบจะทันทีเหนื่อยไหมลูก ในตู้เย็นมีน้ำเก๊กฮวยที่แม่ต้มไว้ให้นะไปกินสิจะได้สดชื่น คราวนี้พิมพ์ถึง กับตัวเย็นว่าน้ำเก๊กฮวยงั้นเหรอ เธอลุกขึ้นเดินตรงไปที่ตู้เย็นด้วยความหวาดระแวง และเมื่อเปิดตู้เย็น ออกมาดังเคียด ที่ชั้นล่างสุด มีขวดแก้วบรรจุน้ำสีเหลืองทองวางอยู่จริงๆมันคือน้ำเก๊กฮวยที่แม่ต้มทิ้งไว้ก่อนจะเข้า โรงพยาบาล และเธอก็ลืมมันไปแล้ว ไอไอไม่มีทางรู้ว่า มีอะไรอยู่ในตู้เย็นของเธอนอกจากว่า มีใครบางคนกำลังมองเธออยู่ในห้องนี้ ทันใดนั้นหลอดไฟในห้องก็เริ่มกระพริบพึบพับพึบพับ หน้าจอมือถือเปลี่ยนไปเป็นโหมด กล้องที่ชื่อว่า เอ อาร์ Mirror มันเปิดขึ้นเองโดยที่พิมพ์ไม่ได้กด พิมพ์มองผ่านหน้าจอมือถือ เห็นภาพห้องนั่งเล่นของตัวเอง แต่ในจอนั่น ที่โซฟาตัวโปรดของแม่ ไม่ได้ว่างเปล่า มีก้อนเงามืดๆบิดเบี้ยวคล้ายร่างคนนั่งอยู่ตรงนั้น มันไม่มีใบหน้าแต่มันกำลังหันมาทางเธอ เสียงสัญญาณรบกวนจากทีวีดังซ่าซ่า และเริ่มกลายเป็นเสียงกระซิบแหบพร่า ฟังดูเหมือนคนกำลังสำลักน้ำ พิมพ์รีบกดออกจากแอปและพยายามลบทิ้ง แต่นิ้วของเธอทำอะไรไม่ได้ หน้าจอมือถือถูกล็อกด้วย ภาพใบหน้าของแม่ที่เริ่มบวมอืด และดวงตาในรูปนั้นค่อยๆกออกมาจ้องที่หน้าพิมพ์ พิมพ์เปิดประตูให้แม่หน่อย แม่หนาวเหลือเกินแม่เข้าห้องไม่ได้ ทันใดนั้นมีเสียงทุบประตูห้องดัง ปั้งปั้งปั้ง พิมพ์ถอยกูดไปจนชิดหน้าต่าง เธออยู่คอนโดชั้นสิบห้าและ ตอนนี้เธออยู่คนเดียว ใครจะมาทุบประตูห้องเธอตอนนี้ พิมพ์คว้ากุญแจรถแล้ววิ่งออกจากห้องลงมาที่ ลานจอดรถใต้ดินที่ไฟสลัวและเงียบสงัด เธอรีบเข้าไปในรถแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ดังบึ้ม แต่แล้วหน้าจอคอนโซลอัจฉริยะในรถก็สว่างวาบขึ้นมาเอง พร้อมระบบ จี พี เอส ที่ระบุจุดหมายปลายทางโดยที่เธอไม่ได้ตั้ง เส้นทางสุสานวัดป่าช้าเก่า ระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตร ไม่ยกเลิกยกเลิกเดี๋ยวนี้พิมพ์ตะโกนลั่นพลางรัวนิ้วลงบนหน้าจอรถ แต่หน้าจอไม่ตอบสนองพร้อมกับเสียงล็อกประตูดัง แก๊ก เสียงจากลำโพงรถยนต์ดังขึ้นแต่มันไม่ใช่เสียงหุ่นยนต์นำทาง มันคือเสียงของแม่ที่เย็นเยียบจนบาดกระดูก ขับมาตามแผนที่มาสิพิมพ์ แม่รออยู่ที่บ้านใหม่ของเรา ถ้าลูกไม่มาหาแม่คืนนี้ แม่จะเปลี่ยนใจ เดินขึ้นไปหาลูกที่คอนโดแทนนะ พิมพ์เงยหน้าขึ้นมองกระจกหลัง ในความมืดมิดของลานจอดรถ เธอเห็นไฟหน้ารถคันหลัง ที่จอดนิ่งอยู่ค่อยๆติดสว่างขึ้นเองทีละคันทีละคัน ในรถเหล่านั้นกำลังค่อยๆ หันหน้ามาทางรถของเธอเหมือนสัตว์ป่าที่กำลังล้อมเหยื่อ